ครสั้นเรื่อง บ้านฉันเต็มไปด้วยเมือง จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ คุณแม่ครับ ขอออกไปเล่นนอกบ้านได้ไหมครับ ได้สิลูก แต่ระวังนะ ระวังรถชนนะ โอเคครับ ไปกันน้อง ไปไปน้องไปกัน ไปน้องระวังรถ ต้องระวัง ไปน้องไปซื้อของกัน ครับพี่ โอ้เงินหมดแล้ว อ่ะ ขอบคุณค่ะพี่ ไปเล่นที่อื่นกัน นี่เล่นตรงนี้แหละ เฮ้ย ไปเล่นหน้าโรงเรียนไหมพี่ ไปสิ ไปกันน้อง ไปครับพี่ โอ้โห ใจเลย ไปเล่นเสร็จแล้ว ไปกลับบ้านกัน เคครับพี่ ไปเข้าบ้านกัน ไปครับพี่ เอา เดี๋ยวลูกรออยู่ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปซื้ออาหารกับข้าวก่อนนะ โอเคครับแม่ นั่งรอดีกว่า ไปคุณไปซื้ออาหารกัน ไป ไปคุณไปกัน ไปกันเลย ไปคุณถึงแล้ว ซื้อของดีกว่า ซื้อไก่ย่าง ไก่ย่างเข้าขายเท่าไหร่ครับ ไม้ละ20ครับ ผมซื้อแล้วนะครับ ขอบคุณครับ คุณมาเร็ว ไปกันเลย ถึงบ้านแล้วไปกันคุณ ไป ลูกพ่อกลับมาแล้ว อร่อยมากเลยครับพ่อ โอ้อร่อยเหรอจ๊ะ กินเยอะๆนะ ครับ ผมกินหมดแล้ว โอ้โหไวมากเลยลูกกินโคตรไว นี่หนูกินหมดแล้ว โอ้โหกินไวเหมือนกันนะเนี่ย พ่อก็กินหมดแล้ว แม่ ก็กินหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปไหนดีอ่ะ ไม่รู้อ่ะเราอยู่ในบ้านแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันมานะแป๊บหนึ่ง จบไปแล้วนะครับ กับละครสั้นเรื่อง บ้านฉันเต็มไปด้วยเมือง เป็นยังไง สนุกกันไหม กดติดตามด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย